พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยยัง ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือปรับได้สี่ระดับนะครับก็คือสามารถดันเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ สำหรับลูกค้าบางท่านที่อยากจะปรับนะครับตัวพวงมาลัยให้ดูกระชับขึ้นนะครับ ครับสำหรับตัวต่อไปครับแน่นอนแล้วครับตัวนี้คือตัวจะบอกว่าเป็นตัวที่ลูกลูกค้าค่อนข้างจะรอคอยอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือตัว Wildtrak ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นนะครับตัวนี้ก็จะมีการปรับนะครับปรับในเรื่องของแรงม้าครับจะอยู่ที่หนึ่ง สองร้อยสิบแรงม้านะครับส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ห้าร้อยแรงบิดเท่าเดิมนะครับตัวนี้เปิดราคามาแล้วนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ถ้าตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาว้าวว้าวมากครับ เรามาดูเรื่องของด้านหน้าครับด้านหน้าตัว Wildtrak ตัวนี้ครับสังเกตได้ตัวกระจังหน้านะครับมันก็จะเป็นสีเทานะครับสีเทาเมทัลลิกหรือว่าสีกาไฟนั่นเองครับ ถ้าดูดู กระจังหน้ากระจังหน้าเนี่ยจะมีความเงานะครับแล้วก็จะมีการตัดจากขอบกระจังหน้านะครับแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์นะครับซึ่งตัวไฟหน้าสังเกตนะครับไฟหน้าตัว C ตัวนี้นะครับจะในเรื่องของจะได้ในเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วตัวนี้จะมี Ford ที่ Ford ให้มาก็คือจะมีระบบไฟหน้าออโต้หรือและก็ไฟสูงออโต้นั่นเองครับไฟสูงออโต้ตัวนี้นะครับความสามารถของเขาก็คือหากมีรถรถอีกคันหนึ่งสวนมาครับตัวไฟหน้านะครับจะมีการหลีกและลดระดับให้นะครับอัตโนมัตินั่นเองครับส่วนฟีเจอร์ในการใช้งานต่างๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนด้านข้างครับสำหรับตัวตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้สีส้มนะครับถ้าสีส้มนี้ก็ถ้าดูจากมิติของสีแล้วก็จะเป็นสีเดียวกับรุ่นปัจจุบันนะครับ ด้านข้างก็จะเรื่องของตัวขอบคิ้วล้อสามนิ้วเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวแม็กครับสำหรับตัวแม็กนะครับเพิ่มในเรื่องของลายใหม่นะครับตัวลายใหม่ขึ้นมานะครับ ลายตัวนี้ถามว่า สวยครับเพราะว่าเป็นสีเทานะครับสีเทากาไฟออกเงานะครับแล้วก็ตัวยางนะครับยางก็จะให้มาสองห้าห้าครับหน้ากว้างสองห้านะครับความสูงอยู่ที่หกสิบห้านะครับแล้วก็ขอบสิบแปดนั่นเองครับ ส่วนตัว แก้มข้างนะครับถ้าเป็นตัวไบเทอร์โบนะครับ Ford ก็จะใส่ในเรื่องของตัวไบเทอร์โบนะครับเป็นเอกลักษณ์และสัญลักษณ์ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ ตัวระบบเบรกด้านล่างครับ ระบบเบรกด้านล่างครับตัวล้อด้านหน้าครับ จะเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นครับตัว Next Gen Ranger Wildtrak ตัวนี้ก็คือ ตัว ระบบเบรกด้านหลังนะครับจะเปลี่ยนจากตัวเดิมที่เป็นดรัมเบรกนะครับก็มาเป็นดิสเบรกพูดง่ายว่าตัวนี้จะเป็นตัวดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับความสามารถของเขาคือสามารถช่วยให้การเบรกสั้นลงนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น ส่วนมิติข้างนะครับ ในเรื่องของตัวกระจกด้านข้างนะครับจะเพิ่มในเรื่องของกล้องมองภาพรอบคันนะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่ด้านล่างนะครับ ครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวระบบ เตือนจุดอับสายตานั่นเองครับ ที่เพิ่มเข้ามาตรงกระจกมองข้างนะครับตัวเราส่วนตัวด้านบนตัวราวหลังคาจะมีการปรับเปลี่ยนจากตัวเดิมนะครับซึ่งตัวเดิมนะครับสังเกตว่าถ้าเป็นตัวปัจจุบันนะครับตัวด้านล่างของราวหลังคานะครับจะมีการปิดทึบทั้งเส้นนะครับส่วนตัว Next Gen Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับตัวราวจะมาพร้อมสีเงินแล้วครับแล้วก็มีตัวการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับให้จับกระชับได้มากขึ้นนะครับ มาด้านหลังนะครับก็เสริมด้วย นะครับ คิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับ แล้วก็ก็คือตัวบันไดข้างนะครับตัวนี้สามารถให้ลูกค้า ขึ้น ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้ นะครับ ตัว sport bar มีการปรับเปลี่ยนนะครับจากตัวเดิมนะครับ ตัวตัวปัจจุบันนะครับตัว sport bar ด้านนี้เราจะเป็นสีนะครับเป็นสีสีดำ ทั้งเส้นนะครับส่วนตัวใหม่นะครับมีการสลับนะครับสลับตัวจับคือว่า ด้านหัวของ sport bar ครับก็ยังเป็นสีเทาโครเมียมนะครับสีเทากาไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของราวด้านหลังออกมานะครับจะมีการ เพิ่มของช่องพื้นที่ว่างนะครับเพื่อ เพิ่มการจับหรือว่าการยึดหรือว่าการผูกสัมภาระ ได้มากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยนะครับสำหรับลูกค้า นะครับ ด้านหลังตัวไฟท้ายครับก็จะเป็นไฟท้ายตัว C ขนาดใหญ่เลยครับ นะครับตรงนี้สังเกตนะครับจะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ในเรื่องของเตือนจับสายตาเพิ่มเข้าไปนะครับ มาด้านท้ายครับตัว Ford เองจะเพิ่มในเรื่องของอักษรที่เป็น สี่คูณสี่ นะครับเป็นลายสามมิตินะครับตัวนี้ ครับแล้วก็จะมีเรื่องของการออกแบบฝาท้ายที่เป็นสปอยเลอร์นะครับยื่นออกมาซึ่ง นะครับตัวฝาท้ายตัวนี้ครับสามารถใช้เป็นเขาเรียกว่า ไม้บรรทัดในตัวได้นะครับกรณีที่ลูกค้าใช้งานนะครับ ครับ แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ตัวล็อกฝากระบะท้ายนั่นเองนะครับ มาด้าน ด้านท้ายตัวกระบะท้ายนะครับ ตัวฝาท้าย Ford นะครับ Wildtrak ก็ยังมีตัวกระบะ liner นะครับเข้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในตัวนะครับแต่สิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นนะครับตัวนี้ทาง Ford เองจะเพิ่ม ครับจุดเชื่อมต่อไฟหรือว่าจุดพ่วงไฟนั่นเองครับด้านนี้จะมี outlet นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ กำลังไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับสี่ร้อย วัตต์ก็พูดง่ายไฟบ้านนั่นเองครับตัวนี้นะครับตรงนี้ หากลูกค้านะครับมีการออกแคมปิ้งนะครับหรือว่ามีการ ทำกิจกรรมภายในครอบครัวที่ต้องการใช้กำลังไฟเยอะๆตัวนี้ ให้ความคุ้มค่านะครับแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดีนะครับ ครับส่วนฝาท้ายก็ยังเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับที่ช่วยให้เรื่องของน้ำหนักตัวรถได้ดีนะครับตัวนี้จะมีประโยชน์มากเลยครับสำหรับลูกค้าที่เป็น เป็นเด็กหรือว่าเป็นคุณผู้หญิงนะครับที่ไม่ต้องใช้กำลังมากนะครับปิดฝาท้ายได้สบายเลยนะครับ เรามาชมด้านในนะครับ ครับตัวนี้เราอยู่ภายในของตัว Next Gen Ranger Wildtrak นั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสังเกตว่าพอเราเข้ามาในห้องผู้โดยสารนะครับสิ่งที่ปรับเปลี่ยนได้เลยครับก็คือเรื่องของการดีไซน์ของเบาะตัว Wildtrak นี่เองครับเบาะมีขนาดโอบกระชับได้มากขึ้นครับแล้วก็มีการเสริมเรื่องของเบาะหนังนะครับแล้วก็มีการเดินตะเข็บสีส้มนะครับและพร้อมโลโก้คำว่า Wildtrak นั่นเองครับดูมีมิติแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่ พิเศษมาก พิเศษกว่านั้นก็คือตัว Wildtrak ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะได้นะครับในเรื่องของเบาะนะครับที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดทิศทางนั่นเองครับแปดทิศทางนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับอีกสองทิศทางก็คือสามารถดันด้านหลังนะครับเพิ่มเข้ามานะครับ ภายในของตัว Wildtrak นะครับในเรื่องของ หน้าคอนโซลนะครับก็ยังเป็นเรื่องของตัว พลาสติกนะครับฉีดเข้ารูปนะครับแล้วก็จะมีแดชบอร์ดนะครับ แดชบอร์ดนี้ก็จะพูดจะโชว์ในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ หุ้มหนังนะครับตัวนี้หุ้มหนังและเดินตะเข็บสีส้มนะครับแล้วก็มีตัวแดชบอร์ดที่ออกแบบใหม่เป็น Wildtrak นะครับ ถ้าเป็นวัสดุเรื่องของผนังของตัวประตูก็ยังเป็น เป็นหนังครับ เป็นหนังแล้วก็เย็บตะเข็บด้านสีส้มนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยยัง ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือปรับได้สี่ระดับนะครับก็คือสามารถดันเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เพื่อเพิ่มความกระชับนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่สามารถต้อง สำหรับลูกค้าบางท่านที่อยากจะปรับนะครับตัวพวงมาลัยให้ดูกระชับขึ้นนะครับ ครับพอพูดถึงเรื่องของหน้าจอของตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับเรื่องหน้าจอนะครับหน้าจอตัวเอาพูดง่ายคือหน้าปัดนะครับจะมีขนาดถึง สิบ นิ้วนั่นครับแล้วก็หน้าจอของตัวจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนั่นเองครับนะครับส่วนตัว Wildtrak ตัวนี้ครับจะมีเรื่องของระบบ กล้องมองภาพรอบคันเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่คือภายในของ Wildtrak ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับในเรื่องของตัวเกียร์นะครับตัวเกียร์นี้ก็ยังเป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ โหมดการขับขี่ก็ยังปรับได้ครับเป็น สอง เอช นะครับเป็น สี่ เอช นะครับก็คือขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับในรอบต่ำนั่นเองครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้ครับตัวนี้นะครับหากลูกค้ามีการปรับโหมดปุ๊บเนี่ยครับตัวฟังก์ชันนะครับจะโชว์ที่หน้าปัดให้ลูกค้าให้เห็นเลยครับว่าวันตอนนี้เราปรับฟังก์ชันอะไรอยู่แล้วก็ หน้าปัดนะจะบอกถึงสถานะนะครับของรูปแบบการใช้งานให้ลูกค้าด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับตัว Wildtrak กับเพื่อนสี่ล้อนะครับก็ยังมีตัวเรื่องของ charger ที่เป็นตัว wireless นั่นเองครับ เพิ่มความสะดวกสะดวกสบายนะครับให้ลูกค้านะครับ อันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องของระบบ Entertainment ที่ Ford ได้พัฒนาเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งฟีเจอร์หลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ระบบคำสั่งเสียงนะครับระบบที่เราสามารถสตาร์ทรถนะครับ จากอีกพื้นที่หนึ่งได้นั่นเองครับ มาที่พักแขนนะครับที่พักแขนก็ ดูกว้างขึ้นครับตัวนี้จะกว้างขึ้นนะครับ ดูสวยครับก็คือดูไม่รกเกินไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัว เอ ซี สิบสอง โวลต์ด้านในนะครับให้ลูกค้าสามารถเป็นปลั๊กเชื่อมต่อได้นะครับ มาดูด้านหลังครับ ครับพอมาพูดถึง ครับพูดถึง ในส่วน พูดถึงที่นั่งในส่วนเบาะหลังนะครับสำหรับตัว Next Gen Ranger Wildtrak นะครับ ด้านหลังเนี่ยครับเบาะเบาะแถวสองนะครับจะเพิ่มเรื่องของตัวช่องแอร์นะครับสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้จะเป็น ปรับได้สี่ทิศทางครับจะเป็นขึ้นลงแล้วก็ปรับซ้ายขวาได้นะครับและเพิ่มขึ้นมานะครับ ผู้ผู้โดยสารตอนสองนะครับจะมีเรื่องของ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ ตัว มีไฟ เอ ซี ครับสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับก็อยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับ จากตัวเดิมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงที่อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านะครับที่มีขนาดที่กำลังไฟไม่เกินสี่ร้อยวัตต์นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เรื่องของด้านในก็จะเป็นเรื่องของ อ่า จะมีการบุนะครับบุสีดำดูดูเรียบขึ้นครับถ้าดูจากวัสดุแล้วก็ มีความลื่นนะครับดูถ้าจับดูแล้วไม่น่าไม่ไม่ค่อยจะดูดดูดฝุ่นครับตัวนี้จะรักษาง่ายนะครับ ครับนี่คือสเปคนะครับของตัว Ford Next Gen Ranger ตัว Wildtrak นะครับสำหรับตัวออปชันหรือว่าการใช้งานต่างๆนะครับเดี๋ยวทาง Ford RMA เรานะครับจะมีการรีวิวนะครับเพิ่มเติมภายหลังนะครับซึ่งถามว่าวันนี้ถ้าจะรีวิววันนี้ไม่หมดครับเพราะว่าสเปคค่อนข้างจะ full มากนะครับสำหรับตัว Ford Next Gen Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาเปิดตัวแล้วครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อที่เป็นเครื่องไบเทอร์โบครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และลูกค้าอยากจะดูเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับที่เป็นออโต้ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับและก็ยังมีหนึ่งรุ่นเป็น ทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัว Wildtrak นะครับตัว Next Gen ตัว Next Gen Ranger Wildtrak ตัวนี้ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับซึ่งราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับทาง Ford RMA ครับจะนำตัว Ford Next Gen Ranger แต่ละรุ่นนะครับมารีวิวให้ลูกค้าให้ติดตามและรับชมนะครับว่าสเปคแต่ละรุ่นนะครับออปชั่นแต่ละตัวนะครับและเรื่องของโปรโมชั่นนะครับที่มี ที่มีนำเสนอนะครับให้ลูกค้าเนี่ยทาง Ford RMA เราจะได้นำเสนอลูกค้าในคลิปต่อๆไปครับ ครับสุดท้ายแล้วก็พบกับพวกเราได้นะครับสำหรับ Ford RMA ทั้งสามสาขานะครับหากลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถติดต่อนะครับเข้าไปที่ศูนย์บริการของเราได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นสาขา Ford RMA กาลประพฤกษ์นะครับแล้วก็ Ford RMA RMA สาขาพระรามสี่นะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งครับ Ford RMA ราชพฤกษ์พระรามห้านั่นเองครับครับวันนี้ผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ